Honda Forza สามห้าศูนย์ กับโช้ค Hyperpro ครับ ผมเลยจับใส่ชุดแต่งที่เป็นม่วงทานอสแบบนี้นะครับ เจ้าม่วงทานอสแบบนี้จะไม่มีให้ผมแต่งถ้าไม่มีเจ้าของรถ เจ้าของรถคันนี้นะครับเป็นคุณครูนะครับอยู่ที่จังหวัดราชบุรี
คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูครับ
ครูเขาบอกว่าตอนที่ครูเอารถเนี่ยเจ้า Hyperpro เข้าไปในโรงเรียนน่ะเด็กๆมาแซวครูครูขับ Forza ครูไม่เอาไปแต่งนะเนี่ยไปแต่งร้านพี่โดเลย จัดให้ครูแบบเต็มระบบไม่รู้ครูขับจะเขินหรือเปล่านะครับ มาอยู่กันตรงนี้นะครับกับ New Forza สามห้าศูนย์ นะครับคันนี้ไม่ใช่ตัวธรรมดาแน่นอนนะครับถ้าอยู่ตรงนี้แล้วมันคือตัว Limited นะครับมันเป็นตัวที่ featuring กันระหว่าง Honda Forza สามห้าศูนย์ กับโช้ค Hyperpro ครับตัวนี้ความพิเศษของมันนะครับก็ต้องบอกเลยอันดับแรกนะครับตัวรถเดิมๆจะเป็นสีดำด้านนะครับแต่จะมีนี่ครับสติกเกอร์ที่เป็นงาน featuring กันกับ Hyperpro ใช่ไหมครับนี่แต่มันไม่ใช่มีเพียงแค่สติกเกอร์หรอกครับนี่มีตรงนี้ยาวขึ้นมาหลักๆหัวใจหลักเลยคันนี้ถ้าเพื่อนๆซื้อ New Forza สามห้าศูนย์ จะได้โช้คนี่ครับนี่ Hyperpro ครับโช้คจากประเทศฮอลแลนด์นะครับตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับเป็นโช้คตัว performance ของเขาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับ High Low นะครับปรับ Preload ปรับ Rebound ปรับ Compression โช้คตัวนี้ปรับได้ละเอียดมากๆนะครับก็คือราคา สองแสน กว่าบาทเพื่อนๆจะได้ชุดแต่งที่เป็นสติกเกอร์และหลักๆก็คือได้โช้คใช่ไหมที่ผมบอกไปแล้วก็นี่ครับโลโก้ โลโก้ตัวนี้จะเป็น Forza สามห้าศูนย์ ที่จะเป็นทำเป็นสีม่วงนะครับไม่ใช่สติกเกอร์นะทุกคนจะเป็นงานแบบ อัดสีมาเลยนะครับอยู่ในนี้นะครับนี่แล้วก็จะมีคำว่า เอช ทู ซี Special Edition ด้วยนะครับนี่นะครับ เจ้าตัว Hyperpro เนี่ยนอกจากมันจะมีสติกเกอร์มีโช้คหลังนี่มันมีด้วยครับพื้นวางเท้านะครับของ เอช ทู ซี ที่ทำการได้สีเป็นสีม่วงมาเลยนะครับนี่อ่ารถ New Forza สามห้าศูนย์ ที่ featuring กับทาง Hyperpro แล้วผมเห็นว่าโช้คเขาเป็นสีม่วงใช่ไหมผมเลยจับใส่ชุดแต่งที่เป็นม่วงทานอสแบบนี้นะครับเจ้าม่วงทานอสแบบนี้จะ ไม่มีให้ผมแต่งถ้าไม่มีเจ้าของรถ เจ้าของรถคันนี้นะครับก็เป็น เอฟ ซี ทางร้านแบบโหแบบแข็งแรงเลยล่ะเพราะว่าเป็นคุณครูนะครับอยู่ที่จังหวัดราชบุรีผมเรียกเขาว่าครูอ๋องนะครับ
คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูครับ
พี่เขาดู TikTok ทางร้านนะครับตั้งแต่ ยังไม่ ซื้อรถเลยนะครับจนแกไปซื้อรถมาแกขับอยู่ได้ประมาณสักสองอาทิตย์แกบอกเฮ้ยไม่ได้แล้ว เอาไปหาไอโด้กับไอแกนดีกว่าแล้วเขาจะเรียกผมกับแกนว่าไอ้หนูไอ้หนูแต่งรถให้ครูหน่อยนะครับไอเราก็เออ ครูน่ารักมากแล้วครูแกตัวไม่สูงนะเราก็เลยแบบครูครับครูแต่งรถแบบเอาโหลดเตี้ยทรงเตี้ยไหม ไอ้หนูไม่ต้องลูก อยากแต่งอะไรแต่งไปเลย ครูอยากให้เราออกแบบให้ ผมก็เลย กับเสี่ยแกนจัดให้ครูแบบเต็มระบบ ไม่รู้ครูขับจะเขินหรือเปล่านะครับ แต่ต้องบอกว่ามีอย่างนึงที่อยากเล่าให้ฟัง คุณครูเนี่ยสอนครูอ๋องเนี่ยสอนอยู่ที่โรงเรียนที่ราชบุรีครับ เป็นครูโรงเรียนประถมนะ แล้วก็ครูครูเขาบอกว่าตอนที่ครูเอารถเนี่ยเจ้า Hyperpro เข้าไปในโรงเรียนน่ะ เด็กๆมาแซวครู ครูขับ Forza ครูไม่เอาไปแต่งอ่ะไม่เอาไปแต่งร้านพี่โดเลย ครูอ๋องเขาบอกเฮ้ยแม่งรู้ได้ไงวะอะไรเงี้ย ครูอ๋องก็เลยนี่ครับ น่าจะแต่งไปเซอร์ไพรส์เด็กๆ เดี๋ยววันนี้เอากลับไปบ้าน ครูอ๋องน่าจะขับเข้าโรงเรียน เด็กๆที่เจอรถคันนี้แล้วคอมเมนต์มาว่าชอบหรือไม่ชอบ แล้วบอกพี่ด้วยนะครับ โอเค ไล่มาซะยาวมาเข้า detail กันเลยดีกว่าว่าเจ้า New Forza สามห้าศูนย์ Hyperpro คันนี้ครับ จากเดิมๆที่เป็นรถที่มีกระจกใช่ไหมมีกระจก มีล้อเดิม มีท่อเดิม มีโช้ค เอ้ย โช้คยังอยู่ ขอโทษ โช้คยังอยู่นะครับ เราเปลี่ยนใหม่หมดเลย นี่ทุกคนลองดูทรง นี่เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ เริ่มแรกเลยครูอ๋องบอกว่า แนะนำครูเลย ครูตามใจเรา ครูอยากได้ทรงซิ่งอ่ะ เราอยากใส่อะไรใส่ให้ครูมาเลยนะครับ ผมก็เลยจัดนี่เลยครับ ล้อม่วงทานอสให้ นี่เริ่มต้นก็มาที่ล้อเลย ล้อม่วงทานอสเนี่ย มันจะสวยและซิ่งไม่ได้นะครับ ถ้ามันไม่มีนี่ยาง Pirelli Diablo Rosso Scooter เอส ซี นะครับ ตัวนี้ป้ายเหลืองนะครับ ตัวยอดนิยมเลยทุกคนน่าจะเห็นนะครับ เป็นไงสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ตอนแรกครูอ๋องก็บอกว่าเบรกเดิมก็ได้ ครูแบบไม่ได้ซีเรียส แต่ผมว่าครูครับ เรามาทั้งทีแล้วเอาให้สุด นั้นบอกตามใจหนูเลยลูก นี่ชุดเบรก Brembo นะครับ นี่เป็นหูชิดสี่ pot นะครับ แล้วก็นี่ ตีลวดกันคายให้นะครับทุกคนต้องบอกข้อดีก่อน การใช้เบรกเนี่ยเดี๋ยวนี้บางทีการขับการสั่นมันอาจจะมีการคายได้นะครับ เนี่ยครับน็อตพวกนี้นะครับ ผมช่วยเรื่องที่สมมติน็อตมันคายใช่ไหมลวดมันจะดึงกันไว้นะครับ มันจะไม่หลุดเห็นไหมผมตีให้ทั้งสองจุดนะครับเพื่อนๆนี่คือความปลอดภัยอย่างหนึ่งที่ทางร้านอยากจะมอบให้นะครับ แล้วก็คันนี้ คาร์บอนเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ไล่ step มารอบคันให้กับครูเลยนะครับ และที่หลักๆนะครับคันนี้แทบจะ full คาร์บอนเลยอ่ะผมให้ดูด้านหน้าหน่อยนะครับนี่ ตัวขายดีของเรานะครับนี่ชุดหน้าซิ่งคาร์บอนไนนะครับ ก็จะมีชุดหน้าที่เป็นคาร์บอนทั้งหมดเพื่อนๆน่าจะเห็นตรงนี้นะครับ แล้วก็ชิลนี่สไลด์ได้ปกติ และที่ขาดไม่ได้เลยครับสติกเกอร์คาร์บอนไนแล้วก็นี่ Dodo Project ผมไม่ดื้อ Jackshop นะครับ ไม่ติดที่โดนด่าแน่นอนนะครับ และโคมไฟตัวนี้มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับทุกคนแต่ทุกคนจะเห็นไหมว่า daylight เป็นสีชมพูนะครับ อมม่วงแล้วก็ไฟผ่าหมากจะเป็นอย่างนี้เลยนี่กระพริบ ใครที่ถามว่าอ้าวพี่โดถอดกระจกออก แล้วไฟเลี้ยวไปไหน อยู่นี่ครับนี่ดู ปรับเขาให้นี่ครับเป็นไง ไฟนี้ยังอยู่เห็นไหมเพื่อนๆแต่ไฟเลี้ยวก็ทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นซ้ายเป็นขวานะครับอ่า รอสวยลงตัวนะครับ แล้วก็ ของเล่นที่เป็นสีม่วงที่เราต่อเติมขึ้นมาอีกนี่ครับก็จะเป็นพวกด้านบนบ้าง ครูอ๋องเนี่ยเลือกใช้ปั๊มเดิมก่อน ผมก็เลยนี่ใส่ฝาม่วงให้แล้วกันนะครับ ของคามุย ตุ้มปลายแฮนด์ก็เป็นสีม่วง ปลอกมือก็เป็นเดโทน่านะครับ แล้วบริเวณเรือนไมล์ทุกคนดูสิ โอ้โห คาร์บอนแน่นอ่ะผมบอกเลย ครอบเรือนไมล์ครอบแฮนด์เต็มระบบ ครอบแผงคอนะครับ ชุดถังน้ำมันนี่คาร์บอนไนนี่จัดให้แน่นๆทุกอย่างนะครับ แล้วก็ที่จะขาดไม่ได้นี่ครับเบาะพี่หน่อยวัดด่านตัวนี้ก็ให้เป็นความรู้อีกหนึ่งรอบนะครับใครที่เพิ่งมาดูคลิปหรือว่าเพิ่งมาติดตามผมนะครับนี่คือเบาะแท้นะครับที่สามารถใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบแต่ตรงนี้จะใส่ไม่ได้เพราะว่าเราทำการปาดใส่อลูมิเนียมนะครับนี่มันจะได้บางนะครับและตรงนี้หมดปัญหาคนที่ตัวเล็กช่วงขาจะแคบลงนะครับเพื่อนๆ อี พี น่าจะไม่เคยสตาร์ทรถให้ฟัง อี พี นี้พิเศษกับ New Forza สามห้าศูนย์ Hyper Pro เอส ซี Moto ครับ งงทุกคนต้องงง เกิดอะไรขึ้น ต้องบอกว่าอันนี้เป็นรถครูอ๋องนะครับคุณครูเข้าโรงเรียนถ้าครูอ๋องบึ้มบั้มเข้าไปเนี่ยผมว่าครูอ๋องจะโดนผอเล่นเอาและเด็กก็จะแบบเอ้าครูทำไมครูขับเสียงดังผิดกฎหมายนะครับ นี่คือเสียงที่ทุกคนต้องตกใจอ่ะเฮ้ยพี่โด เอส ซี ดังงี้เหรอใช่ครับอันนี้เราใส่จุกลดเสียงนะครับเสียงกำลังหวานเลยทุกคนเห็นไหมผมบอกแล้วว่า เราแต่งรถนะครับ หลายๆคนก็คอมเมนต์พี่ทำไมต้องท่อดังคืออันนี้ผมห้ามไม่ได้มันแล้วแต่ความชอบคือโรงงานอ่ะเขาทำมามันมีจุกลดเสียงให้ใครอยากเงียบผมก็ใส่ให้ใครอยากดังผมก็ไม่ใส่นะครับก็อย่าว่ากันนะครับมันความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแต่ออกมาเป็นไงนี่ไกลๆสวยเลยนะครับนี่เป็นไง เดี๋ยวท้ายนี้นะครับผมจะเปิดภาพ insert หล่อๆให้ดูรอบคันอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ยังไงสนใจอยากแต่ง Hyperpro ลองรีบไปจัดนะรถมีไม่กี่คันนะครับหมดแล้วหมดเลยทุกคน ไปดูภาพกันครับ และท้ายนี้นะครับผม Dodo Project นะครับก็มีความภูมิใจมากๆที่ได้ทำรถให้ครูอ๋องนะครับแล้วผลงานคันนี้นะครับครูอ๋องที่อัดคลิปอยู่ตอนนี้ ครูอ๋องยังไม่เห็นรถนะแต่ผมส่งไปยับยัดแกบ้างแล้วแกก็บอกว่าเฮ้ยโหโดโด้ครูชอบเลยนะครับขอบคุณไอ้หนูมากๆนะที่ไอ้หนูดูแลรถครูนะครับก็ยังไงหวังว่าครูอ๋องจะมีความสุขกับรถคันนี้นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆที่ยังคอยติดตามผมมาโดยตลอดครับไม่ว่าตอนที่ผมจะห่างหายไปนานหรือกลับมาทำบ่อยๆหรือว่าไปดูช่องทางอื่นก็ได้นะครับยังไงฝากเป็นกำลังใจกันเยอะๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe แล้วเจอกันใหม่ อี พี ถัดไปกับ Dodo Project แล้วเจอกันครับ